เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
มาแล้วกระบะตอนเดียว Toyota Hilux Travo Standard Cab 4x4 ใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เคยมีภาพหลุดการวิ่งทดสอบออกมาแล้วหลายครั้ง เกี่ยวกับ Toyota Hilux รุ่นใหม่ Travo โดยเริ่มจากภาพทดสอบตัวถัง 4 ประตู Double Cab ซึ่งถูกจับภาพขณะพรางตัววิ่งทดสอบบนถนนจริง เผยให้เห็นดีไซน์ด้านหน้าด้านท้ายที่มีความใกล้เคียงกับ Toyota Tacoma จากนั้นมีภาพสิทธิบัตรการออกแบบที่หลุดออกมาทางออนไลน์ แสดงให้เห็นเส้นสายตัวถังและรายละเอียดไฟหน้าไฟท้ายชัดเจนขึ้น รวมทั้งภายในทำให้มั่นใจได้ว่า Hilux Generation ใหม่จะพลิกโฉมไปในทิศทางเดียวกับ Tacoma ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพที่เชื่อว่าเป็น Hilux Travo กระบะตอนเดียว Standard Cab รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ซึ่งเป็นการต่อยอดจากข่าวหลุดก่อนหน้านี้ และยืนยันว่ารถกระบะเจนใหม่จะมีline-up ครบถ้วนทั้งตอนเดียว Smart Cab และ 4 ประตู จุดเด่นที่คาดว่าจะมีในรุ่นกระบะตอนเดียว Toyota Hilux Travo Standard Cab 4x4 1. ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Part Time 4x4 เลือกปรับได้ 2H 4H และ 4L เหมาะกับการลุยโคลน ทางหิน หรือเส้นทางลำบาก 2. เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ คาดว่าจะใช้เครื่อง 2.4 ลิตร 150 แรงม้า อาจมีรุ่น 2.8 ลิตร 204 แรงม้า สำหรับงานหนัก มีแนวโน้มใช้ไฮบริด 48V ในรุ่นสูง เพื่อช่วยแรงบิดและประหยัดน้ำมัน 3. ช่วงล่างแกร่ง ด้านหน้าอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังแหนบ หรือ Leaf Spring รองรับการบรรทุกหนัก ช่วงล่างปรับเซ็ตมาให้เหมาะกับงานออฟโรด 4. ล้อเหล็กพร้อมยางลุย จากภาพเป็นล้อเหล็กสีดำ ซึ่งมักเป็นมาตรฐานในรุ่นตอนเดียว 4x4 น่าจะมาพร้อมยาง All Terrain 5. อุปกรณ์เสริม กันชนหน้าหลังเสริมเหล็ก จุดยึดลากจูง tow hook ความสูงใต้ท้องรถมากกว่า 200 มิลลิเมตรสำหรับภายใน Toyota Hilux Travo Standard Cab 4x4 หากเทียบกับของ Toyota Travo อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมน่าจะเหมือนกัน โดยถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและใช้งานง่าย หน้าจอกลางแบบลอยขนาดใหญ่ทำหน้าที่ควบคุมระบบ Infotainment รองรับการนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พร้อมจอมาตรวัดดิจิตอลเต็มรูปแบบหลังพวงมาลัย ที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน คอนโซลกลางออกแบบให้กระทัดรัด มีคันเกียร์ทรงสปอร์ต ช่องวางแก้ว และพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริง แผงควบคุมระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลจัดวางเป็นสัดส่วน ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารสะดวกต่อการใช้งาน ภาพรวมภายในให้ความรู้สึกกว้าง ทันสมัย รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางที่ต้องการความสบาย Toyota Hilux Travo Standard Cab 4x4 จะเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถใช้งานบรรทุกบวกลุยได้จริง จุดแข็งคือความทนทานและเครือข่ายบริการ Toyota ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ แข่งขันตรงๆกับ Isuzu D-Max Spark 4x4 สำหรับเพื่อนๆแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Single Cab รุ่นนี้ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ